สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ Krukook ชวนฟังพอดแคสต์ อี พี หนึ่ง Krukook มาแบ่งปันเรื่องของชีวิตที่มีความหมาย บ่อยครั้งที่ Krukook ได้ยินคนที่ถามเข้ามานะคะ หรือแม้แต่ตัว Krukook เองก็ได้ค้นหาความหมายของการใช้ชีวิตที่มีคุณค่า ซึ่งสิ่งที่พูดถึงเหล่านี้คือเรื่องของความรู้สึกซึ่งเป็นนามธรรม คือสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สิ่งเหล่านี้มีผลกระทบต่อการกระทำเป็นอย่างมาก การกระทำเป็นตัวตัดสินชีวิตของเราทั้งสิ้น แต่ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจกับชีวิตของแต่ละคนก่อน ซึ่งนิยามคำว่าชีวิตของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน มุมมองของ Krukook เอง ชีวิตที่มีความหมายก็คือการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่มีคุณค่า และสิ่งนั้นต้องเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น สุดท้าย สิ่งเหล่านั้นต้องมีคุณค่าคู่ควรกับการทุ่มเท และสามารถต่อยอดในการดำรงชีวิตของเราได้ ถ้าไม่ตอบโจทย์สี่ข้อนี้ ชีวิตก็จะเรื่อยเปื่อย ใช้ชีวิตไปแต่ละวัน นั่นคือชีวิตที่ไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องมีศิลปะในการใช้ชีวิต ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนา เดี๋ยวนี้มีการเรียนรู้เพื่อมาต่อยอดหลายๆอย่างนะคะ และมันคือทักษะที่เราจะต้องฝึกเลยทีเดียว และที่สำคัญบรรยากาศที่รายล้อมรอบตัวเรามีผลต่อการกระทำที่สำเร็จและก็ล้มเหลวต่อเราทั้งสิ้นนะคะ สิ่งที่จะทำให้เรามีความหมายของการใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องมีแรงจูงใจ ซึ่งแรงจูงใจนี้ก็จะทำให้เรารู้จักตนเองที่แท้จริง เมื่อเรารู้จักตัวเองแล้วเราก็จะเริ่มอยากพัฒนาฝึกฝนตัวเองจนเกิดความถนัด เมื่อเราถนัดแล้วเราก็จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะ และสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะสร้างคุณค่ามหาศาลและสร้างมูลค่ามหาศาลอย่างไร้ขีดจำกัด สังเกตโลกยุคปัจจุบันที่ไม่หยุดเดินนี้มีอาชีพที่เราไม่เคยพบเกิดขึ้น มีทักษะที่ไม่ได้มีแค่ฟังพูดอ่านเขียน ภาษาก็ไม่ได้มีเพียงท้องถิ่น ภาษาสากลหรือภาษากลาง การเรียนรู้ไม่ได้มีเพียงในห้องเรียนเท่านั้น ความหมายของการใช้ชีวิตจะเป็นแรงจูงใจและเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็จะสามารถสร้างนวัตกรรมและก็สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้มากมายเลย พบกันใหม่กับพอดแคสต์หน้า Krukook จะพาไปฟังอะไรนั้น ติดตามชมพอดแคสต์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ